สวัสดีครับ ผมแบงค์จาก eWheels Thailand นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูจักรยานไฟฟ้า Pocket e-Bike รุ่นล่าสุดจาก FIIDO นะครับ ซึ่งมีชื่อรุ่นว่า คิว สอง ซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่าคันนี้เนี่ยหล่อแรงแล้วก็ยังพกพาได้ง่ายครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดต่างๆ ของทางตัวรถ แล้วก็ไปทดสอบการขับขี่ด้วยกันเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักแบรนด์ FIIDO นะครับ FIIDO เนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตจักรยานไฟฟ้ารายใหญ่นะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าผลิตจากประเทศอเมริกา ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ จริงๆเป็นแบรนด์จากประเทศจีน แล้วก็ผลิตในประเทศจีนนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้ว FIIDO เนี่ยมีสินค้าออกมามากกว่า สิบ รุ่นด้วยกัน ตัวอย่างเช่นรุ่นที่ดังๆนะครับจะมีตัว คิว หนึ่ง เอส fiido d สิบเอ็ด ที่เป็นจักรยานพับนะครับ แล้วก็ fiido X เป็นจักรยานพับเหมือนกัน จะมีพวกที่เป็น fat bike หรือว่าเป็น mountain bike หรือว่าเป็น sport bike อะไรเนี่ยมีเยอะแยะหลากหลาย ตอนนี้เนี่ยตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาเนี่ยก็จะเป็นรุ่น คิว สอง ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวแรกเลยนะครับที่เขาทำออกมาที่เป็น สอง มอเตอร์นะครับ มีทั้งมอเตอร์หน้ามอเตอร์หลัง ประโยชน์ของมันเนี่ยครับคือเราจะได้ความแรงครับ แล้วก็การขับขี่ที่สนุกมีเสถียรภาพในการบังคับมากขึ้นนะครับ การออกแบบโดยรวมของรถนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวรถเนี่ยออกแบบมาทั้งหมดนะครับ เป็นสีดำหมดเลย แล้วก็เล่น trim สีด้วยเป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับ ซึ่งให้ภาพลักษณ์ที่ดูหล่อเท่แล้วก็ดุดันนะครับ แล้วก็ตัวแฮนด์เนี่ยจะเห็นได้ว่าแฮนด์เนี่ยลงนิดนึง จะให้ท่านั่งที่ที่สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับท่านั่งการขับขี่แบบนี้เนี่ยมันสามารถทำให้คนขับเนี่ยสามารถลงน้ำหนักไปที่ล้อหน้าได้ทำให้เวลาเลี้ยวในความเร็วสูงเนี่ยครับมีความมั่นคงมากกว่าการที่ยกแฮนด์ลอยขึ้นมาเหมือนในรุ่นก่อนๆที่เขาทำนะครับ เนื่องจากรุ่นนี้เนี่ยมีความเร็วที่ค่อนข้างสูงนะครับผมเขาก็เลยออกแบบแฮนด์ให้สามารถทิ้งน้ำหนักได้ องศาแฮนด์นี่ก็สามารถปรับระดับได้นะครับ ใครที่ชอบลงหรือขึ้นสูงกว่านี้ก็สามารถปรับได้อีกนะครับผม ในส่วนของการควบคุมนะครับผมเราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟเลี้ยวหรือว่าแตรนะครับ built-in ทั้งหมดมาอยู่ใน multi switch ตัวนี้เลยครับ ซึ่งสวิตช์ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบกันน้ำนะครับ หมดห่วงได้เลยไล่มานะครับจะเป็นส่วนของเรือนไมล์นะครับ ซึ่งก็จะบอกความเร็วนะครับ ระดับแบตเตอรี่ แล้วก็โหมดการขับขี่ หนึ่ง สอง สาม ซึ่งแต่ละโหมดการขับขี่ก็จะให้ความเร็วที่ต่างกันครับทางด้านขวานี่นะครับผมก็จะเป็นการควบคุมเกี่ยวกับความเร็วนะครับ เช่นคันเร่งนะครับผมแล้วก็โหมดการขับขี่ หนึ่ง มอเตอร์หรือ สอง มอเตอร์ก็สามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวสัญลักษณ์เหนือคันเร่งนะครับ จะมีตัว R หรือตัว I ตัว R เนี่ยจะเป็น หนึ่ง มอเตอร์ ส่วนตัว I เนี่ยจะเป็น สอง มอเตอร์ครับผม ซึ่งเวลาเรากดเราสามารถดูจากเรือนไมล์ได้อีกทีหนึ่งครับว่าเป็นแบบ หนึ่ง หรือ สอง มอเตอร์ที่เรือนไมล์จะมีบอกครับผม เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับผมเจ้าจักรยาน FIIDO คิว สอง รุ่นนี้เนี่ยสามารถทำความเร็วได้ถึง สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมและมาพร้อมกับมอเตอร์ สอง ตัวนะครับซึ่งมีกำลังรวมถึง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ และสามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชาร์จครับและทั้งหมดนี้อยู่ในน้ำหนักเพียงแค่ ยี่สิบเก้า กิโลกรัมเท่านั้นเอง และจักรยานคันนี้เนี่ยครับที่พิเศษเนี่ยยังมาพร้อมกับโช้คหน้านะครับที่สามารถปรับระดับได้แบตเตอรี่ก็สามารถถอดแยกได้นะครับผมแล้วก็เบรกเนี่ยจะเป็นแบบน้ำมันครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยมีมอเตอร์มาให้ด้วยกันถึง สอง ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งความพิเศษของมันคือตัวหน้ากับตัวหลังเนี่ยกำลังจะไม่เท่ากัน ตัวหน้าเนี่ยมีกำลัง สี่ร้อย วัตต์นะครับ ส่วนตัวหลังนี่จะมี แปดร้อย วัตต์ ซึ่งที่เขาทำอย่างนี้มาเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้เวลากด full throttle เนี่ยหรือว่ากดคันเร่งเต็ม speed เนี่ยเขาไม่ต้องการให้ล้อหน้าเนี่ยมัน free spin ทิ้งนะครับ free spin หมายความว่าล้อหน้ามันจะหมุนกวดพื้นอยู่กับที่นะครับ ซึ่งถ้ามันเกิดอย่างนั้นขึ้นเนี่ยเราจะควบคุมได้ยาก ซึ่งทำให้จักรยาน Fiido Q สอง รุ่นนี้เนี่ยครับสามารถกดเร่งได้เต็ม speed ขี่ได้สนุกเหมือนเดิม ควบคุมได้ง่ายครับล้อจะไม่เกิดอาการฟรีแน่นอน จักรยานคันนี้นะครับจะมีโช้คมาให้เฉพาะโช้คหน้าอย่างเดียวนะครับผมซึ่งโช้คหน้าเนี่ยความพิเศษของมันคือ มันสามารถปรับระดับได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยครับเนี่ยครับเราแค่คลิก เบาๆแบบนี้สามารถปรับระดับความแข็งอ่อนของตัวโช้คได้เลย ง่ายมากๆ เบรกที่เขาให้มานะครับจาน disc เนี่ยนะครับขนาดใหญ่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลนะครับ disc ที่มีขนาดใหญ่นะครับจะให้กำลังเบรกที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ให้การสะสมความร้อนที่น้อยลงครับ และปั๊มเบรกเนี่ยฮะดูดีๆนะครับเบรกไม่ใช่เบรกสายปกตินะครับจะเป็นเบรกน้ำมันเต็มระบบนะครับข้อดีของมันคือให้กำลังเบรกที่ดี ใช้กำลังเบรกที่น้อยนะครับจริงๆเราสามารถใช้แค่หนึ่งนิ้ว สามารถเบรกได้ล้อล้อล็อกได้เลยครับผมแล้วก็เสียงรบกวนในการเบรกเนี่ยเสียง อี เอส อาร์ เนี่ยครับไม่มีเลยครับผม ยางที่ให้มานะครับผมมีขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับหน้ากว้าง สองจุดห้า นิ้ว ซึ่งถ้าเราเทียบจากรุ่น คิว หนึ่ง หรือ คิว หนึ่ง เอส รุ่นก่อนหน้านี้นะครับจะมีขนาดเพียงแค่ สิบสอง นิ้วนะครับรุ่นนี้เนี่ยใหญ่กว่าเพื่อรองรับความเร็วที่สูงมากขึ้นครับผมไฟหน้าที่ให้มานะครับเป็นโปรเจคเตอร์แบบ สอง ตัวนะครับ built-in อยู่ในโคมเดียวกันนะครับให้ความสว่างรวมถึง หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมนนะครับแปลว่าตอนกลางคืนเนี่ยเปิดเฉพาะไฟเดิมๆที่เขาให้มากับตัวรถเนี่ยสว่างเพียงพอแน่นอนครับผม ส่วนไฟท้ายเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาออกแบบเป็นเหมือน modular module คือเป็นชิ้นเดียวกัน ซึ่งข้างในเนี่ยจะเป็น built-in ทั้งไฟท้าย ไฟเบรก แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินอยู่ในโคมเดียวกันทั้งหมด ซึ่งเขาออกแบบเป็นรูปตัว V นะครับให้ความสปอร์ตแล้วก็สวยงามพรีเมียมมากๆครับ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยนะครับผมขนาด ยี่สิบหก แอมป์นะครับ แล้วก็มีแรงดันอยู่ที่ สี่สิบแปด โวลต์ด้วยกันครับผม ซึ่งแบตก้อนนี้เนี่ยหนึ่งก้อนชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ ใช้เวลาประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ วิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ค่าไฟเนี่ยเวลาชาร์จจากศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่าไฟประมาณแค่ไม่ถึง สอง บาทครับผม และสิ่งที่พิเศษสุดๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้คือตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับ สามารถถอดออกได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผม บิดกุญแจนะครับเราก็ดึงออกมานะครับผมตัวแบตมีน้ำหนักประมาณ สิบ กิโลครับผม สามารถดึงออกไปชาร์จได้เลยนะครับ สมมุติว่านะครับเราอยู่คอนโดหรือว่าเราไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยเราดึงแค่แบตเตอรี่นี้ออกเราไปชาร์จที่ไหนเลยก็ได้นะครับรูชาร์จจะอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเรามาดู ท่าทางการขับขี่นะครับผมเวลาเรานั่งเนี่ยจะเห็นได้ว่าเบาะเนี่ยมันจะไม่ fix นะครับผมเราสามารถเลื่อนเลื่อนตูดหรือสะโพกไปข้างหน้าหรือข้างหลังได้นะครับ สามารถเราจะจะหมอบหลบลมหรือว่าเวลาที่เราปรับแฮนด์ต่ำลงเนี่ยเราสามารถเลื่อนสะโพกมาข้างหลังได้ บางคนแบบว่าตัวสูงหรือต่ำเนี่ยตัวนี้สามารถเลื่อนได้ ส่วนตัวนี้เนี่ยที่เห็นว่างๆไว้เนี่ยจริงๆเราสามารถซื้อเบาะอีกชิ้นหนึ่งนะครับ มาวางเอาไว้ได้นะครับแล้วก็แปะตรงนี้นะครับ บางคนมีมีลูกหลานหรืออะไรอยากจะมานั่งด้วยกันสามารถนั่งตรงนี้ได้นะครับ ตัวแฮนด์เนี่ยนะครับเพื่อการขนย้ายที่สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับเขายังออกแบบมาให้แฮนด์เนี่ยสามารถพับได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยครับ ซึ่งจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับของจักรยานไฟฟ้า FIIDO ทุกรุ่นนะครับผมเขาออกแบบมาเพื่อให้คงความสามารถในการ modify ได้อยู่นะครับ สมมุติว่าคุณอยากจะ modify ให้จักรยานคันนี้เนี่ยมีความเร็วมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ห้าสิบ หรือ หกสิบ เนี่ยเราสามารถ modify ได้ง่ายๆนะครับ โดยการเราเปลี่ยนแค่กล่อง controller นะครับ สองใบ ใบหนึ่งคุมข้างหน้าอีกใบหนึ่งคุมข้างหลังนะครับ ให้มีกระแสที่สูงขึ้นกำลังวัตต์มากขึ้นเนี่ยนะครับ งบประมาณไม่ถึง หมื่น บาท ตัวนี้ก็สามารถทำความเร็วได้ถึงประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วครับผม หลังจากที่ผมเนี่ยแล้วก็ทีมงานเนี่ยได้ทดลองขับขี่เจ้า FIIDO Q สอง เนี่ย ทั้งระยะใกล้และไกลนะครับ ใช้ในเมืองนอกเมืองเนี่ยรวมๆกันเนี่ยประมาณ หนึ่ง อาทิตย์กว่าๆนะครับผมซึ่งทุกคนเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเจ้า FIIDO Q สอง เนี่ยไม่เหมือนกับจักรยานไฟฟ้ารุ่นอื่นๆนะครับผมสิ่งที่แตกต่างนั้นคือการที่จักรยานเนี่ยมันสะท้อนความรู้สึกการขับขี่แบบสปอร์ตไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งนะครับผมความเร็วสูงสุด ระบบเบรกการขับขี่เข้าโค้งทุกอย่างเรารู้สึกว่า handling รถคันนี้ดีมากๆ แล้วก็ build quality ครับหรือว่าคุณภาพในการผลิตของจักรยานคันนี้นะครับ ไม่ว่าการเลือกใช้วัสดุที่เป็นอลูมิเนียมตัวน็อตทุกตัวเนี่ยทำมาจากวัสดุที่เป็น stainless steel นะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันมันส่งขึ้นมาถึงคนขับนะครับทำให้เรารู้สึกว่าจักรยานคันนี้มันมีความพรีเมียมแล้วก็รู้สึกปลอดภัย เจ้า Pocket e-Bike FIIDO Q สอง คันนี้นะครับ ผมว่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจักรยานไฟฟ้าสักคันหนึ่งความเร็วสูงๆ ขับขี่สนุกไปกับคุณได้ทุกที่นะครับผม และอยู่ในการดีไซน์ที่ complete แบบนี้ หมายถึงว่าเราไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเติมไฟหน้าไฟท้ายแต่ทุกอย่างเป็น complete bike คันหนึ่งคือเปิดกล่องมาขับขี่ได้เลย ราคาจำหน่ายของเจ้า fiido Q สอง นี้นะครับ ราคา ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม มาพร้อมกับการรับประกันหลังการขาย หนึ่ง ปีเต็มนะครับ จากบริษัท eWheels Thailand ครับสำหรับใครที่ดูรีวิวนี้แล้วนะครับ และยังลังเลว่าเอ้ยเราจะเอาดีหรือไม่เอาดี หรือว่าอยากจะเข้ามาลองนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้เข้ามาลองก่อนซื้อนะครับผมที่ eWheels Thailand ทุกสาขานะครับ ผมรับประกันนะครับ คันนี้ fiido Q สอง ขี่สนุกมากๆ และอย่าลืมนะครับ ฝากติดตามนะครับ ช่อง eWheels Thailand ใน YouTube ของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ